พี่น้อง เห็นบ่ครับปลากินเบ็ดแล้วครับ นั่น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 จวบไปครับเห็นบ่เห็นบ่ นั่นครับนั่นนั่น นั่นครับ เรียบร้อยครับ ไปเบิ่งครับ ไปเบิ่งผลงานกันเลยครับ
หาอยู่หากินตามป่า
โอ้โห
ตามประสาบ้านไกล ชอบใช้ชีวิตด้วยความสุขใจ ชอบใช้ชีวิตด้วยความสุขใจ และมีสไตล์ที่ช่อง Nongchan
หลังมีดึงครับพี่น้อง
ตาม
ดึงแห้งครับ
Nongchan Studio Nongchan Studio Nongchan
โอ้
น้องจาน
แต้มแรกครับพี่น้อง
พวกเรามาโช
เขียดจิกใหญ่ครับพี่น้อง
ที่ช่องน้องจาน
โอ้ย บ่ไปไสเลยนี่ นี่ครับ มีตัวแล้วครับนี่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  ได้มาแล้วครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ พี่น้องที่กำลังติดตามรับชม Nongchan Studio อยู่ณตอนนี้ครับพี่น้องครับ ผมอยู่กับช่วงเวลาประมาณ 10 โมงเช้าครับพี่น้องครับ พอดีว่างจาก การทำภารกิจเรียบร้อยครับ เมื่อนี้สิพา พี่น้องมาเสียบเบ็ดยามกลางเว็นนะครับ ได้เหยื่อ ลูกปลานิลมากครับพี่น้อง ติดใจเนาะติดใจคลิปที่แล้ว ความหมานครับคลิปที่แล้วนี่โอ้ยดูเดือด กะเสียบลองเสียบเบิ้งยามกลางเว็นครับพี่น้อง10 โมงไปหายามแมลงพุ่นล่ะ เสียบถิ่มไว้ครับพี่น้องครับ วันนี้อยู่กับพานหมูคือเก่าครับ ป้าเดี๋ยวพาพี่น้องไป เสียบเบ็ดถิ่มไว้ครับพี่น้องไม้มองเก่าหั่นนะครับ อยู่หนองสาเนี่ยนะครับ พี่น้อง นี่ครับข้างหน้านี่ครับ ติดใจเหยื่อปลานิลครับพี่น้องครับ ก็เลยลองมาสัมเบิ่งครับพี่น้องมองไม้นี่แหละ ที่นี่ลองมาใส่ยามกลางเว็นเบิ่งครับสิเป็นจังไดเนาะใส่ไปหุ่นครับฮอด ยามไปฮอดยามแมลงหุ่นแล้วครับพี่น้อง รอบนี้ก็ไปได้เหยื่อลูกปลานิลมาพอดีครับพี่น้องครับ ก็ใส่ลองเบิ่งยามกลางเว็นเลยครับ ใส่ยามกลางเว็นฮอดยามมื้อแลงเลยครับพี่น้อง ก็ปักไว้ จับปักถิ่มไว้นี่นะครับ นั่นแหละครับ ลูกปลานิลลอยดิ้ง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 เล่นน้ำอยู่หั่นนะครับ พี่น้อง นะครับ ก็ใส่ตามแถวฮ่มไม้แหละพี่น้อง หาปลามาสนในเนาะ ในข้างในเนาะพี่น้องเนาะ บัดหาปลามันมาสนอยู่ในเหอะไม้นี่ครับ ในฮ่มไม้นี่ มันมีเปอร์เซ็นต์ลุ้นอยู่เด้พี่น้องครับ หลังมีดึงครับพี่น้อง ดึงแฮงครับนี่ โอ้ แต้มแรกครับพี่น้อง ตอนแรกนึกว่ามันหลอนเนาะ สุดยอดครับ แต้มแรกมาแล้วครับ กระสง กระสงอีกเช่นเคย นี่ครับ ใส่กำลังอ้วนเลยครับพี่น้อง สุดยอดครับพี่น้อง แต้มแรกครับของช่วงบ่ายนะครับ เดี๋ยวรอลุ้นรอบค่ำครับพี่น้องครับ เดี๋ยวตามไปครับ ใส่ไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับ ไปเรื่อยๆครับผม นี่มันอ้วนนะครับ กระสงหรืออีโจนครับพี่ ครับผม นั่นพี่น้อง เห็นบ่ครับ ปลากินเบ็ดแล้วครับนั่น นั่น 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 จวบเลยครับนั่น เห็นบ่ เห็นบ่ นั่นครับ นั่น นั่น นั่นครับ เรียบร้อยครับ ไปเบิ่งครับ ไปเบิ่งผลงานกันเลยครับ นี่ โอ้โห สวยเลยครับพี่น้องสวยเลย กระสงอีกแล้ว นี่ เนี่ยครับพี่น้อง ผมเดินไปเอาเบ็ดกลับมาครับ อยู่ฝั่งทางพุ่นผมก็มาใส่เพิ่มเนาะ ผมมาใส่เพิ่มผมสิย่างไปทางพุ่น แค่พอถึง10 นาทีครับพี่น้อง นี่กินแล้วครับนี่ กระสงครับ กระสงอีโจนอีกแล้วนี่ โอ้ยนี่ครับเหยื่อลูกปลานิล ครับ เยี่ยมครับพี่น้องเยี่ยม2 แต้มนะครับ เนี่ยนะครับปากแหลมๆแบบนี้ พี่น้องครับ หลังนี่ก็กินครับพี่น้อง อุ้ย กิน2 หลังติดเลยครับนี่ โอ้โห เอ้า หลุดครับพี่น้องโอ้ย เสียดายครับ พันงาใหม่ครับพี่น้อง หลุดเลยครับหลังนี่ บ่เป็นหยังครับใส่ไหมครับ ใส่ไหมครับพี่น้องใส่ไหม เดี๋ยวไปเอาเหยื่อก่อนครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ พาพี่น้องมายามเบ็ดครับพี่น้อง ก็ออกมาไวอยู่ครับพี่น้องเพราะว่า ปลามันค่อนข้างที่จะกินเร็วครับพี่น้องก็เลย ออกมาก่อนครับ หลังนี้ร้อนบ่ หลังนี้ร้อนครับพี่น้องเดี๋ยว ขออนุญาตตามเหยื่อไว้ครับ ไปเบิ่งเมื่อกี้นี่2-3หลังครับพี่น้องโซนทั้งพุ่น ก็ยัง เหยื่อก็ยังอยู่ครับ เหยื่อยังอยู่ครับผม หนึ่งเหยื่อร้อนครับเดี๋ยวค่อยมาตามครับพี่น้อง เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่ง โซนทางนี้ครับ โอ้เหยื่อยังอยู่ครับ นึกว่าเบ็ดเสีย หลังนี้เหยื่อยังอยู่ครับ เดี๋ยวขออนุญาตตามเหยื่อครับพี่น้องครับ ลุ้นกันต่อครับพี่น้องครับ ส่วนใหญ่ก็เหยื่อก็ยังอยู่ครับ เหยื่อก็บ่ค่อยหลอนครับแล้วก็บ่ค่อยตายพร้อม หลังนั้นเหยื่อยังอยู่ครับพี่น้อง หลังนี้เหยื่อหลอนครับเดี๋ยวค่อยมาตามครับ ปลานะครับพี่น้อง ปลาลอยอยู่แต่ว่าบ่กิน นั่นครับนั่น ตรงไฟนั่นเนาะปลา กำลังเข้ามาครับ เขียดจิกใหญ่ครับพี่น้อง นี่ โอ้ย บ่ไปไสเลยนี่ นี่ครับ ขนาดเอากล้องไปไกลยัง บ่เต็มนี่อยู่ นี่ครับพี่น้อง พออีกตัวหนึ่งแล้วครับ หลายทีเลยครับนี่ มีตัวใหญ่ครับ ถือไฟแล้วบ่เต้นหนีเนาะ ตัวใหญ่เลยครับ เขียดจิกเขียดขายาว จากที่ช่วงหัวค่ำนี่ปลากินดีครับพี่น้องโซนนี้ อ้าวเหยื่อยังอยู่ เหยื่อยังอยู่ครับพี่น้องครับ โอ้ย รอบค่ำนี่บ่ได้พอโตครับพี่น้อง เอ้า เดี๋ยวจังมาลุ้นมื้ออื่นเช้ากันครับพี่น้องครับ ได้สองแต้มเนาะครับเนาะได้แต่ช่วงหัวค่ำครับ ขออนุญาตตามเบ็ดก่อนครับพี่น้อง เติมเหยื่อก่อนครับ เดี๋ยวค่อยมาลุ้นยามมื้อเช้าครับพี่น้องครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดียามมื้อเช้าครับพี่น้อง ตี 5โดยประมาณครับ ออกมาเช้าจักหน่อยครับพี่น้อง เพราะว่าช่วงเช้านี่มื้อนี้ติดภารกิจครับพี่น้องครับ ก็เลยออกมาเช้าจักหน่อย ผมอยู่กับหลังทางหน้านี่ หลังทางหน้ามีดึงครับพี่น้อง โอ้ เจอแล้วพี่น้อง มีตัวแล้วครับนี่ นี่ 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 โอ้ย กระสงใหญ่ครับพี่น้อง นี่ หลังทางหน้า นอนคูรู นอนคูรูอยู่พี่น้องเอ้ย ได้มาแล้วครับ ดีครับที่เอาสวิงมาครับพี่น้อง สั่นแล้ว โอ้ย หลุด นี่ กิน นี่ครับ ใกล้สิหลุดแล้วครับพี่น้องนี่ นี่ครับพี่น้องครับ ใส่งามๆครับพี่น้อง ขออนุญาตปลดครับ หลังทางหน้าก็มีเสียงนะครับพี่น้อง ได้ยินเสียงตีน้ำอยู่ครับ แต่ว่าสิแม่นบ่ ไปลุ้นกันต่อครับพี่น้อง เริ่มแจ้งแล้วครับพี่น้องนะครับแต่ว่าเดือนกันยัง แจ้งอยู่พี่น้องครับ บรรยากาศยามเช้าครับพี่น้อง ออกมาเช้าจักหน่อยครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ติดภารกิจครับพี่น้องครับ 6-7หลังสุดท้ายครับพี่น้องทั้งโซนทั้งพี่ บ่มีอาการหยังครับผม หลังในก็น่าจะ ก็บ่มีจะกินครับบ่น่าจะกิน มาเบิ่งหลังในครับพี่น้อง ผมใส่ เข้ามาในเรื่อยๆครับเพราะว่าน้ำมันก็เริ่ม ลดลงเนาะ หลังนั้นมีดึงครับแต่ว่า บ่น่าจะอยู่ ยังอยู่ครับ หลังนี้เหยื่อสบายดีครับ หลังนี้เหยื่อตายครับ โอ้ปลาอยู่ขอบฝั่งนี่พี่น้อง แล่นออกมาหัน โอ้ บ่กินเบ็ดเลยครับ หลังจากที่ทำท่าดุเนาะเมื่อคืนนี่ เมื่อวานนี่ อีกสามหลังสุดท้ายครับพี่น้อง ยังดีครับได้ติดไม้ติดมือรอบละแต้มนี่เนาะ หลังนี้ก็เหยื่อยังอยู่ครับ นี่หลังนั้นมีดึงครับพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งกันเด้อ อยู่บ่ เบ็ดเป็นตึงๆ โอ้ บ่อยู่ครับ นี่ครับพี่น้อง ผลงานครับ ของทริปนี้เนาะ